นี่ นี่นี่เอาดิเอาดิกูเริ่มคล่องแล้วนะไอ้สัส เฮ้ย นี่โดน
โอ้ยตายแน่เลยโอ
ตาย
้
กดไลค์กดติดตามให้ด้วยไอ้สัตว์โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เนี่ยผมช่อง FODO RIE และวันนี้เราจะมาเล่นเกม Buddy Roar 2 ดวลกับ Creative Gamer CH นะท่านผู้ชมนะ
สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Creative Gamer CS นะครับผมนะ ซึ่งก็ไม่รู้นะว่ามีคนที่รู้จักคลิปนี้ดูผมอยู่หรือเปล่านะ ก็มาเราจะมาดวลกันนะ ถ้าคุณไม่เชื่อนะ เดี๋ยวผมจะกดเป็น ตัวที่2นะ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่1นะ นี่ครับผมเป็น player ที่1นะ FODO RIE เป็น player ที่2นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะ
มาไอสัตว์กูเล่นลองอ่ะไม่อยากจะเจอมานานเลยไอ้เหี้ยทำเป็นคูดโม้ไอสัตว์
อย่าไก่อย่าไก่ FC ดูไว้นะครับ ถ้ามันแพ้เลิกติดตามมันนะครับผม
ถ้ามึงแพ้มึงก็เริ่มติดตามมึงสัตว์ก็เกินไปไอ้เหี้ย มาผมนะเทคนิค ใครโอ้โดนวันนี้โดนเปิดไอ้เหี้ยมึงเฮ้ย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 อะไรวะมาดิ
มาดิมาดิ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยกูกดผิดไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โดนเลยละ
มาดิมาดิ
เอาแม่งเลย
เอา
เอาดิเอาดิมาดิ
เฮ้ย โอ้เกินผมยังไม่แปลงร่างนะท่านผู้ชมนะผมจะโชว์ความโหดให้ท่านผู้ชมดูเฮ้ย
นี่ เอาดิ เอาดิเอาดิไม่แปลงร่างเหรอ
ผมยังไม่แปลงร่างบอกเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาเฮ้ย ทำไงดีวะ
นี่ นี่ นี่เอาดิเอาดิกูเริ่มคล่องแล้วนะไอ้สัส เฮ้ย นี่โดน
โอ้ย
I got a bad feeling about this.
โอ้ยตายแน่เลยโอ้
ตาย
โอ้ โกงเกินโกงเกิน
มาดิ เอ้ยเอาหลบได้ เอ้ยแม่งโดน ไม่โอ้โหโดนอีกใช่ไหมเฮ้ยเกือบเฮ้ยโดนแบงละเออเฮ้ยกูเอ้ากลายเป็นคนธรรมดาว่ะ
มาดิ มาดิ
เฮ้ย เฮ้ยดีโอ้ยเหี้ย
นี่ มาดิมาดิ
โดนแปลงร่างเป็นหมาป่าไอ้เหี้ยแม่ง ยกสุดท้ายท่านผู้ชม
เอาเว้ย
เอาดิเอาดิ เฮ้ยกูผิดไอ้เหี้ย โอ้ บล็อกก่อนบล็อกก่อนโอ้เอาสามเหลี่ยมมันทำไมมันไม่ กลับตัววะเหี้ยเดี๋ยว ไม่เอาดิ ดีเย่ดร็อกบาร์ ต้องแปลงร่างเลยว่ะไม่งั้นตายแน่เลย โอ้เหี้ยสวยแล้ว
ตาย
บล็อกทันนี่เอาดิเอาดิ
เอา มาดิ ก็มาดิ
นี่เอาดิ
ก็มาดิ
โอ้ยไม่
กล้าก็มาดิ
เฮ้ยเหี้ย
มาดิ
เอาดินี่เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิโอ
โอ้
โดนลองผมเก็บไปในยกที่หนึ่งนะ ท่านผู้ชมนะ
ยังไม่ตัดสินครับเหลืออีก2ยกนะครับผมนะ
เราจะเล่น3-1เราถ้าใครชนะ2ใน3เนี่ยถือว่าคนนั้นชนะนะทุกนะตอนต่อไปผมจะเลือกสตันก็แล้วกัน
ผมบอกเลยต่อไป2ตาผมจะชนะรัวๆนะผมจะเอาจริงแล้วนะท่านผู้ชม
คุยไว้สัตว์อย่าโม้อย่าโม้
ตาแรกผมอ่อนให้ผมบอกเลยจริงๆนะ
เดี๋ยวโดนผมตบใน Creative Gamer ซีเนี่ยเขาชอบขี้โม้อย่างนี้นานเยอะแล้วหลายครั้งแล้วเดี๋ยววันหนึ่งกูขอเพิ่มแสงหน้าจอกัน มาเฮ้ยโอ้ยไอ้ตู้ไอ้เกือบอีกแล้วเฮ้ย
อ้าว อัปเปอร์
โอ้ยเหี้ยแม่งโดน ฮึมหมัดฮึมไอสัตว์เฮ้ยโอ้โหเหี้ย
ก็มาดีเออกล้าปะล่ะ
นี่ดิ นี่นี่ดื้อปึ๊บปึ๊บเอาเว้ย
เอาเอ้ย
นี่เอาดิเอาดิ นี่เอาดิ
เอาต่อยผิดชีวิตเปลี่ยน
เอ้ย โอ้เหี้ยแม่ง ต่อยผิดเอ้ยเอาดิปึ๊บปึ๊บเอ้ยนี่
เอา เฮ้ยเฮ้ย
นี่เอาดิมีโอกาสพลิกนะ มีโอกาสพลิกนะ นี่เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่โอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
้ มันก้มลงนิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยแม่งสวยแล้วกู นี่เอาดิแปลงร่างแม่งเลย
อ้าวโกง โกง
เฮ้ย
โกงเหรอฮะอ๋อ
นี่โดนนี่ตุ้มพลังหมัดสายฟ้า
มึงโกงเหรอมึงโกงเหรอ
เออโอ้โหไอ้เหี้ย
มาดิ
เออ
มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยสวยแล้วสวยแล้ว
เออไม่อยากโม้ไม่อยากโม้เท่าไหร่ไม่อยากโม้เท่าไหร่
โอ้โหโดนยับ
เออเอ้ย
โดนยับเอาดิมาดิมาดิ เอาดิ
เฮ้ยตายเนี่ย
โดน หักคอเฮ้ยแม่งไม่ได้
เอา เอามาดิ
เอ้ย เอาดิปึ๊บปึ๊บก้ม
เอากดผิดเอ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
นี่ดิ นี่เอาดิเอาดิเอาดิตายเฮ้ยนี่เอาดิเอาดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาสวยแล้วไงเฮียมันกลายเป็นคนธรรมดาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยบล็อกนี่สวย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึดนี่
อ้า โอ้
เดี๋ยวหนึ่ง ตอนนี้เสมอแล้วครับยกนี้ใครชนะคือชนะแล้วครับผมเฮ้ยเฮีย เฮ้ยโอ้โหโดน
เอาผมเอาจริงผมเอาจริงบอกเลย
เอาดิ
ผมเอาจริงบอกเลย
โอ้โหโดนอีกแล้วเฮียมันแปลงเดี๋ยวมันแปลงได้
ผมเอาจริง
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโดนเฮียมันทำไมยกนี้แพ้ยับเนี่ยเลยโอ้โห
โอ้ โคตรไก่อีกยกเดียวก็ชนะแล้วดูดิ
ไอสัตว์โม้ไอ้เหี้ย โอเคมาดิ
โอ้มันเล่นตัวโกงอะครับคอมโบโกงอะครับ
โอ้ โกงไหนว่าบักกะลูนะท่านผู้ชมนะอินจา ที่เห็นว่าเฮ้ยทำไมเพิ่งเล่นมา3แมตช์ทำไมมันเป็นไฟท์ที่4ก็คือกูเล่นมาก่อนครั้งแรกก่อนที่จะมาอัดคลิปนั่นเองนะท่านผู้ชมนะมาตัวบักกะลูนี่ต้องแปลงร่างเท่านั้นถึงจะโกงถ้าไม่แปลงร่างไม่โกงสัตว์ โอ้โหแม่ง
แปลงมาดีแปลงมาดี ฮึบหลอกล่อ
เอาดิ
เออมาดิ ผู้ที่ใช้ในท่าโกงไม่อาจชนะคนอื่นได้
ใช่เหรอวะ
ก็มาดิเฮ้ย
เอาดิเอาดิเฮ้ยนี่โอ้ท่าอะไรวะ
เอาดิ ตัวนี้มันคอมโบมันโกงมากเลยไอ้บักการูเนี่ย
ขนาดใช้มั่วแม่ง
มันเตี้ยไอ้นี่มันตียาก
อึดโอ้ยอะไรโดนหมัดตึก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 โอ้โหแม่ง
นี่ไง เอา
นี่
มาดิ
โอ้โหกลายเป็นคนธรรมดาเฮีย
เอาขาสั้น
อ้าวสวยแล้วไงมึง ไม่โดดถีแม่ง นินจานาโตะเฮ้ยแม่งไงหลบได้
เอา
เอ้ย
มาดิ
เอ้ย
มาดิมาดิ อีกแค่ยกเดียวผมก็ชนะแล้วครับ
ไอ้เหี้ยแม่งกูแพ้แน่เลยสัส เฮ้ยกดผิดโอ้
มาดิทำไม
ไม่วิ่งเร็วให้วะกดผิดเอ้ย
ทำไม
เอ้ยเหี้ยเหี้ย
ทำไม
มึงอะไรโดดถีบแบบนารูโตะไม่ดี เฮ้ยเอา นี่เอาดิเอาดิ
เฮ้ย มันจะแปลงร่างแล้วเหรอท่านผู้ชม
แปลงร่างได้แล้วเอาเฮ้ย
นี่ไงทำไมแปลงร่างก็แค่ของเด็กเล่น
เฮ้ยเหี้ยกูตายกูตาย
คนจริงเขาไม่แปลงร่างแล้วบอกเลย
โอ้อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
คนจริงเขาไม่แปลงร่างหรอก
ไอ้สัตว์ โอ้แพ้ท่านผู้ชม
ตอนนี้ FODO RIE ก็แพ้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็อย่าลืม unsub ช่องเขาแล้วผมพูดเล่นนะก็ติดตามต่อไปนะท่านผู้ชมนะ
เอากดผิดเดี๋ยว
เอาต่อก็ได้
เอามาดีสัตว์แมตช์ในพิเศษเอาเออช่างแม่งพอไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
เล่นเล่นเล่นอีกตาเดียวให้โอกาสแก้ตัวถ้าชนะตานี้ได้ผมจะถือว่าเสมอแล้วกันนะถ้าคุณชนะผมได้ตานี้นะ
เออมา เออ เดี๋ยวเอาดิเจอลองกูไปดิว้าวตัวที่ผมมาแล้วนั่นลองเนี่ย
ผมต่อให้ผมเล่นยูโกทั้งเกมนะผมก็ชนะนะบอกเลย
โอ้ฝั่งนู้นเล่นเป็นแต่ยูโกผมเล่นตัวอื่นไม่เป็นนะมันกากได้เองท่านผู้ชมอย่าคุย
เฮ้ย
เอาดิเอาดิหลอกหลอก ปึ๊บนี่เอาดิหมุน
มาดิเอาแพ้นี่อะไรตานี้
โอ้โหโดนไงไม่น่าโง่เลยนี่เอาดิอะไรโดนทีมเหรอฮึดเอา
สะบัดตีน
เฮ้ยโอ้โหเฮียแม่ง
นี่
นี่นี่ขอบคุณที่มึงโง่เอ้ยเฮียแม่งโดนหยุดกลาง
มาดิ
โดนหยุดกลางอากาศได้ไงวะนี่ นี่โดนเจาะยาง
เฮ้ย
เฮ้ย
มาดิมาดิ
โอ้ สวยสวยสวย
เอา
นี่ดูดิ เฮ้ยเฮียแม่ง โอ้ยเฮีย โอ้ยนี่เงาอีกแล้ว สัตว์
สากลสากล นี่ไง
โอ้โดนเอาดิ
มาดิผมไม่แปลงร่างผมบอกเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่แปลงร่างแพ้ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮียมันกด
ผมไม่แปลงร่างหรอกผมบอกเลย
เฮียอะไรวะ
ไม่ต้องแปลงร่างผมก็ชนะบอกเลย
เฮ้ย
เอามาดิ
เฮ้ยโอ
มาดีมาดี
้ ไอ้เหี้ยแม่งโดนแล้วว่ะเอ้ยโดนไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะเฮ้ย
ผมชนะครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่เท่านี้นะอย่าลืมกดติดตามช่อง Creative Gamer CS ด้วยนะครับผมนะ
ห่วยกวนให้สัตว์เอาไปละไม่เป็นไรครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะ สำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควร
ถ้าใครอยากรู้วิธีโหลดเกมนี้วิธีดวลกันกับเพื่อนก็ไปดูที่ช่องผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงเร็วๆนี้นะท่านผู้ชมนะ
ไปเลยอย่าลืมไปดูที่ช่องมันนะครับผมบายถึงครับเดียวผู้